Ho, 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 ho!
สีกระเป๋าสตางค์เสริมดวงตามวันเกิดประจำปีกระต่าย สองห้าหกหก ว่ากันด้วยเรื่องของโชคนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญสำหรับคนไทยเลยทีเดียวนะครับ แม้เรื่องนี้จะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ แล้วแต่ว่าใครจะเชื่อมากหรือว่าเชื่อน้อยนะครับ เอาละครับวันนี้นะครับผมมีทั้งกระเป๋าสตางค์ผู้ชายแล้วก็กระเป๋าสตางค์ผู้หญิงนะครับ มีสีอะไรนะครับที่ถูกโฉลกตามวันเกิดไปดูกันเลยนะครับคนที่เกิดวันอาทิตย์เป็นคนที่ค่อนข้างใจร้อนกระไดกาเสียชอบความเสี่ยงและท้าทาย จะเป็นคนช่างสงสัย ซึ่งจะทำให้เป็นคนที่ชอบค้นคว้าค้นหาคำตอบนะครับ ไม่อยู่นิ่ง ชอบที่จะแสวงหาความรู้อยู่ตลอดเวลา เป็นคนที่มีความคิดเฉลียวฉลาดในการอ่านเขียน เข้าใจอะไรง่าย แต่จะค่อนข้างอ่อนไหว สีกระเป๋าสตางค์เสริมดวงนะครับ ได้แก่สีเขียวและสีม่วงกระเป๋าสตางค์สีเขียวนะครับ ช่วยเสริมเรื่องทรัพย์และเรื่องการเงิน กระเป๋าสตางค์สีม่วงก็เป็นอีกสีหนึ่งนะครับ ที่ช่วยถึงเรื่องของความมั่งคั่ง ร่ำรวยเงินทอง คนที่เกิดวันจันทร์เป็นคนที่ค่อนข้างเงียบสุขุม ชอบคิดไปเอง เอาแต่ใจไม่ค่อยเชื่อมั่นในตัวเอง มองโลกในแง่ดี เป็นคนที่มีความรับผิดชอบ สีกระเป๋าสตางค์เสริมดวงได้แก่ สีส้มและสีม่วง สีส้มนะครับ คือเสริมเสน่ห์และเสริมความมั่นคงให้ทางการงานกระเป๋าสีม่วง เป็นสีแห่งความมั่งคั่งด้านการเงินในปีนี้ คนที่เกิดวันอังคาร เป็นคนที่ตรงไปตรงมา ทำอะไรทำจริง ชอบเสี่ยงภัย ชอบใช้กำลัง มีความคิดสร้างสรรค์ เป็นนักกีฬา ปรับตัวได้เก่ง อดทนสูง ควบคุมตัวเองได้ดี รักสงบ มีจิตใจดี สีกระเป๋าเสริมดวงได้แก่ สีส้มและสีดำ สีส้มนะครับ เป็นสีที่ช่วยเสริมด้านการเงิน ให้เงินเข้ากระเป๋ามากๆในปีนี้ กระเป๋าสตางค์สีดำปีนี้เป็นปีทองทั้งเรื่องของการเงินและก็การงาน เรื่องของหัวใจกระเป๋าสตางค์สีดำเหนี่ยวทรัพย์ เสริมความมั่นคงทางการเงิน คนที่เกิดวันพุธกลางวัน เป็นคนที่มีสัมพันธ์ดี ชอบการติดต่อเจรจา มีศิลปะในการพูดที่ผู้คนยอมรับ เหมาะที่จะทำการค้าขายหรือว่าธุรกิจต่างๆ มากกว่างานรับราชการ มีสติปัญญาที่ดี มีความเฉลียวฉลาด แต่ความจำไม่ค่อยดี ชอบลืม เป็นคนที่ปรับตัวเก่ง ไม่อวดเก่ง รักธรรมชาติ สีกระเป๋าเสริมดวงนะครับ ได้แก่ สีทอง สีดำ สีฟ้า และสีน้ำเงิน กระเป๋าสตางค์สีทองและสีดำนะครับ ช่วยเสริมทรัพย์ช่วยให้เงินเข้ากระเป๋ามีไม่ขาดสายนะครับ กระเป๋าสตางค์สีฟ้าและสีน้ำเงิน ช่วยให้ประสบความสำเร็จในอาชีพการงาน รวมถึงความรักและความสัมพันธ์ คนที่เกิดวันพุธกลางคืน เป็นคนรอบคอบไตร่ตรองทุกครั้งก่อนที่จะทำอะไร มีศิลปะในการพูด เป็นคนที่มีความรับผิดชอบ ใจร้อน มีความเป็นผู้นำสูง รักครอบครัว รักความก้าวหน้า มักคิดการใหญ่ สามารถสร้างเงินทอง หรือว่าธุรกิจที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ได้ดี สีกระเป๋าเสริมดวงนะครับได้แก่สีขาวสีเหลืองและสีแดง กระเป๋าสีขาวและสีเหลืองนะครับช่วยเสริมเสน่ห์ให้กับผู้ใหญ่รักใคร่สนับสนุนแถมช่วยให้เงินคล่องมือตลอดทั้งปีอีกด้วยกระเป๋าสีแดงช่วยเรียกทรัพย์ให้เข้ามาช่วยเสริมความก้าวหน้าและเจริญเติบโตในหน้าที่การงาน คนที่เกิดวันพฤหัสบดีเป็นคนที่มีสติปัญญาที่เฉียบแหลมมีหลักการและเหตุผลรักความยุติธรรมเป็นนักปราชญ์ผู้รอบรู้สงบสันโดษมองโลกในแง่ดีใจอ่อนและขี้เกรงใจสีกระเป๋าสตางค์เสริมดวงนะครับได้แก่สีขาวสีเหลืองและสีแดงกระเป๋าสตางค์สีขาวและสีเหลืองช่วยเสริมเรื่องการเงินทำอะไรก็ประสบความสำเร็จมีเงินเข้ากระเป๋าได้ง่ายๆกระเป๋าสตางค์สีแดงช่วยเสริมเรื่องเสน่ห์มีคนอุปถัมภ์อาจได้เลื่อนยศเลื่อนขั้นงานดีเงินดี คนที่เกิดวันศุกร์เป็นคนเจ้าสำอางละเมียดละไมซื่อตรงซื่อสัตย์เป็นคนที่รักสวยรักงามมีระเบียบมีความรู้รอบตัวฉลาดแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้เก่งชอบเดินทางท่องเที่ยวรักธรรมชาติศิลปะและดนตรีสีกระเป๋าสตางค์เสริมดวงนะครับได้แก่สีเขียวและสีชมพูกระเป๋าสตางค์สีเขียวช่วยเสริมเรื่องเงินทองโดยตรงทำให้คุณนั้นทำมาค้าขายร่ำรวยกระเป๋าสตางค์สีชมพูช่วยเพิ่มพลังและดึงดูดคนเข้าหาทำงานทำการเป็นที่พึงพอใจของเจ้านายและเพื่อนร่วมงานแถมยังช่วยให้ความรักสว่างไสวในปีนี้คนที่เกิดวันเสาร์เป็นคนที่เด็ดเดี่ยวหนักแน่นมัธยัสถ์ทำอะไรก็ชอบย้ำคิดย้ำทำส่วนใหญ่แล้วเป็นคนที่ฉลาดเพราะเป็นคนที่ชอบคิดอะไรแบบลึกซึ้งและช่างสังเกตเสมอเป็นคนที่มีความรับผิดชอบใจร้อนรักความก้าวหน้ามักคิดการใหญ่สามารถสร้างเงินทองหรือว่าธุรกิจที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์สีกระเป๋าเสริมดวงนะครับได้แก่สีฟ้าสีน้ำเงินแล้วก็สีแดงกระเป๋าสตางค์สีฟ้าและสีน้ำเงินเป็นสองสีที่นำพามาซึ่งโชคลาภและการเงินที่ดีแถมยังช่วยเสริมเสน่ห์และความโดดเด่นให้กับตัวคุณกระเป๋าสตางค์สีแดงช่วยเสริมโชคลาภและเงินทองการงานมั่นคงและมีความก้าวหน้าเอาละครับคำถามวันนี้นะครับผมถามว่ากระเป๋าสตางค์เสริมดวงสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับมีสีอะไรบ้างเอาละครับสุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์หรือว่าข่าวสารอะไรใหม่ๆนะครับแล้วเจอกันครับผม